นี่ผมมาล้างรถอีกรอบหนึ่ง159 บาทพร้อมเคลือบ เนี่ย เขาก็จะ ไม่รู้ฉีดน้ำยาอะไรนะฮะเนี่ย น่าจะ สลายคราบ Autobot นะครับ อันนี้ผมล้างช่วงล่างด้วยนะครับ159 บาทไซส์ L แต่ถ้า Quick Wash เฉยๆเนี่ยมัน139 บาทถ้าเป็นไซส์ L นะ เขาให้พบพับหูกระจกนะ เนี่ย น่าจะเป็นสลายคราบอะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค เริ่มแล้วนะ มองไม่ค่อยเห็น โอเค โอเค มาแล้วครับ มีฉีดด้านบน แรงนะ มีด้านข้างด้วย ด้านบนด้านข้าง ไม่รู้มันเช็คอะไรเนี่ย พ่นฝอยๆ เสียวเหมือนกันว่ามันจะชนกระจกไหม อันนี้น่าจะเป็นน้ำยาเคลือบนะ เคลือบ มันไม่ได้พ่นแรง เคลือบ ฉีดแรง ก็จะมีข้างๆอยู่นะ ผมว่าโอเคนะ ค่อนข้างที่จะหลายรอบ อันนี้ลมนะ ขั้นตอนที่เอาลมเป่าเนี่ยนะ ไอ้นี่แหละ ท่อน้ำเงินเนี่ย แรงนะ ก็ไม่แรงนะ น้ำ ไล่น้ำแบบ เป่าลมนี่คือเป่าไปและกลับ เป่าทั้งไปและกลับ นี่เสร็จแล้วนะครับ เขาให้เดินหน้าต่อแล้วเนี่ย ขั้นตอนนี้ก็เป็นการเช็ดรถสักประมาณ 3-4-5 นาที 3-4 นาทีเสร็จแล้ว ครับ ก็ประมาณนี้แหละ